ก่อน
ฟ้อนยังไงลูก
หนึ่ง หนึ่ง
น้องต้องร้องตัวอันเปิ่นปิดเนี่ยกะ
มันบ่มีคาราโอเกะก่ะ
ฟ้อนด้วย ฟ้อนเลย
เฮียก่อน ยอน ยอน มันมีแบบมีคาราโอเกะไหมอ่ะ
อืออ่านไม่ยัง
ไม่มี อ๋ออ๋อเออ
ตาง ตาง ตัว
ขายงัวเฮียก่อนเดี๋ยวมีคาราโอเกะอยู่ ตอนย้อน
เร็วฟ้อนน้องฟ้อนน้องให้อาเทนถือ
ตอนย้อนตอนย้อน
นะ
จบแล้วตีลังการอบหนึ่ง
ตอนย้อนเอ้ยตีลังกายังไง
<laughs> น่าจะไม่รู้จัก
ตอนย้อน
ปัน
โอ้น้องฟ้อนแบบจ้าง
เออน่าฟ้อนแหละลูก
ลำมาดู
โอ้พอเทนฟ้อน
ไอ้ขายพาเฮียก่อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
อ่ะน้องให้อาเทนถือแล้ว
ทอฝันเป็นคนฟ้อน
อืม ไปขาย
ว่าเฮียก่อน
ก่อน ตอนย้อนตอนตอนย้อนตอนย้อนตอนนี่ทอฝัน ตอนย้อน
จะพอเทนฟ้อนฟ้อนอย่างอาเทน
อืม
ปรบมือให้ตัวเองหน่อย